แล้วก็ไปสร้างแรงกดดันให้ตำรวจทำงานลำบากเอาเป็นว่าตำรวจไม่เรียกกันอย่างนั้นเป็นไปได้ไหม
Test เจ้าเครื่องสาม เอฟ เอ็กซ์ นะครับ ช่องหนึ่งถึงแปดสิบ นะครับ
ไม่ได้ครับคือระบบตำรวจไทยมันเพี้ยนนะเรื่องนี้ผมเรียนเลยว่าถ้าไม่มีตำรวจชั้นนายพลก็มี
แปดสิบ เปิด band นะครับ
ห้องนะฮะแค่หน้าที่ของสถานีตำรวจนะฮะ
เขี่ยสวิตช์นิดนึงปึ๊ก
กกตูมเนี่ย
ก็จะเป็นช่อง
แล้วนะฮะ
แปดสิบเอ็ดถึงหนึ่งร้อยหกสิบ
ว่า
นะครับ
ทำสำนวนชันสูตร
ช่อง หนึ่งร้อยหกสิบ
ไม่ได้มีใครกระทำให้น้องเขาถึงแก่ความตาย
ครับ
สองสี่หกเก้าแปดเจ็ดห้า
นะฮะถ้ามีหลักฐานอะไรนะฮะก็ค่อยเริ่ม
ได้เลยนะครับ
แต่นี่
จะเป็นช่อง หกสิบ ถึงช่อง แปดสิบเอ็ด
ไปสั่งไว้ก่อนว่าระบบตำรวจไทย
เป็นระบบ Dual ROM นะครับ
นะ
ก็จะมี ROM อีกตัวหนึ่ง
สุดเนี่ยเขาพูดยังไง
ในการเปิด band เครื่องนะครับ
ถ้าเป็นไปอย่างที่ท่านว่า
สองสี่หก เฉยๆนะครับช่องแปดสิบเอ็ด
คือให้ตำรวจที่เขาอยู่ในพื้นที่ทำไปไม่มีหลักฐานไม่สามารถที่จะระบุกับใครได้จับใครไม่ได้เลยก็ไม่ได้ก็ไม่ได้เอาอย่างนั้นเลย
ก็ไม่ได้คือเรื่องที่มันไม่รู้ว่าจับใครไม่ได้นะ
ครับ
ประมาณนี้นะ
มันไม่ได้มีการกระทำความผิดอาญาเกิดขึ้นด้วยคุณจำก่อน
อืมอืมอืม
เปิดแบบระบบ Dual ROM นะครับ มี ROM สองตัว
ถามว่าน้องเนี่ยเดินขึ้นไป
เก็บตัวละ แปดสิบ ช่องนะครับ
มันอยู่ในวิสัยที่เดินขึ้นได้